กินจังไดเนาะล่ะบันโตมันครับ ตัดจังไดบุระบาดนี่ สวัสดีครับแม่วินสู้สวัสดีครับมาพอกันแล้วมดแดงแอลพีจี channel นะครับวันนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแซ่บๆอีกแล้วครับถ้าบ่แซ่บมดแดงมาพาพี่น้องกินแน่นอนครับวันนี้พาพี่น้องมากิน หมึกหอม ลวกจิ้มซีฟู้ดกับแซ่บๆครับวันนี้พาผู้สาวมากินอีกเลยครับ ผักเฮาก็มีหลายอย่างเหมือนกันครับ ว่าจะเป็นผักสลัดผักชีต้นหอมแล้วก็ขาดบ่ได้คือ มะระขี้นกนี่ครับ มาพี่น้องกินแซ่บๆเหมือนกันครับ กินจะได้นอบาทนี้ ตัวบักง่ายนะครับ
ขอหนวดก่อนได้ไหม
ตัวเป่งๆนะครับ เดี๋ยวหาอาวุธกันครับ
หนวดถ้าจะแซ่บ เอาก่อนนะไม่รอแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยลุยเลย ตัดจังใดบุล่ะนี่มดแดงก็ตัดบ่เป็น ไม่เคยกินปลาหมึกตัวใหญ่ปานจักเทื่อครับ เอาคำใหญ่ๆเลยครับ เอาคำใหญ่ๆเลยครับ โอ้ยใหญ่โหด
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกหอม กินหัวมันก่อนครับ น้ำจิ้มก็แซ่บๆครับ มันเฮ็ดเองนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
หนวดมันกรุบๆดีนะ
พี่น้องที่แซ่บกันครับ หมึกหอม จิ้มซีฟู้ดอ่ะ แซ่บบ่ เอาจับกินได้หลาย ให้ป้อนนะ
หนวดมันแซ่บแซ่บ
กินจังไดเนาะล่ะบันโตมันครับ ตัดจังไดบุระบาดเนี่ย บ่ค่อยได้กินปลาหมึกตัวใหญ่แบบนี้เถอะครับ นี่ตัวน้อยๆ ก็โทษไปพี่น้องนะครับ <laughs> เอาติดยังมาวันนี้ หมึกหอมตัวง่ายเลยครับ ตัวละโลเลยครับ เอาลุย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 เลยลุยลุย แซ่บๆเลยครับ นี่พี่น้องมองนะ จับที่หยดครับ กินผักด้วยสิใช่ไหมครับ
มันมีแตงอ่ะ
ผักชีเนาะผักกาดหอมเลย เนื้อหวานดีครับพี่น้อง
รถบดลงเอามือ
กินเยอะกินเยอะ อร่อยต้องกินเยอะ
กินกับผักชีก็อร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดครับ ลงทะเลเมื่อวานก็ต้องลงทะเลเหมือนลงทะเลอีกครับ
กินกับกะหล่ำแซ่บเลยอะ
อยากก็กินเยอะๆ โดนๆกินปลาหมึกตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตัดจังไรบุญละวันนี้ เอาคำใหญ่ๆวะ คำใหญ่ๆเลย ลุยๆๆปลาหมึกหอมครับ มาชนกันเลย หวานครับเนื้อหวานมากๆเลย กินเยอะๆกินเยอะๆ ชิมดูสิมะ
หืม
หวาน
ไม่
มันละหวาน
ไม่เอา ดู ดูก็รู้แล้วว่ามันขม
หวาน อ๋อดูเลย น้ำจิ้มก็แซ่บสุดยอดเลยครับ เฮ็ดเองชมเองนะครับ เอาดูดูด้วย อิ่มยัง เอาอีกชิ้นอีกชิ้น คนละชิ้นคนละชิ้น
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
คนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้น เอาอีก เอาอีกชิ้นหนึ่ง
พอแล้ว กินผักบ้าง
อิ่มพี่น้อง เหลือชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวให้ไว้ให้น้องเพิ่นน้องเพิ่นมาบ่กล้าออกกล้อง อย่างนี้มดแดงก็ขอบคุณพี่น้องสู่สูงค่ะที่มาเบิ่งคลิปมดแดง แอลพีจี channel นะครับ เบิ่งนั้นก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงนำเด้อครับอีกอย่างหนึ่งก็ลืมกดกระดิ่งพร้อมครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆของมดแดงต่อไปครับ วันนี้เราสองคนก็คือสเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอพรกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย แซ่บสุดยอดเลยครับ